เรียกว่าตั้งแต่เป็นหนุ่มโสดนะคะ ความฮอตของหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยมีแต่เพิ่มขึ้นไม่มีลดลงเลยทีเดียว แถมถูกแฟนๆเนี่ยจับตามองในเรื่องของหัวใจ ว่าเมื่อไหร่เจ้าตัวนะคะจะเปิดใจมีความรักครั้งใหม่อีกครั้ง แล้วแฟนคลับชาวด้อมก็คือแห่ขยันชงขยันแซวหนุ่มแน็กชาลีนะคะกับสาวๆหลายคนเลย แน่นอนว่าชาวด้อมเขาก็ลงเรือเชียร์ค่ะ คนที่อยากให้หนุ่มแน็กชาลีเนี่ยจับคู่ด้วยนะคะ โดยหนึ่งในนั้นก็ยกให้กับนางเอกสาวลูกครึ่งคนสวยอย่างแอนน่านะคะ ที่ล่าสุดค่ะออกมาเปิดใจหลังจากที่หลายคนเนี่ยจับตาความสัมพันธ์กับหนุ่มแน็กนะคะ แล้วช่วงนี้ก็คือฝึกไลฟ์ TikTok แล้วก็มีแน็กเนี่ยเข้ามาทักทายให้คำแนะนำอยู่เรื่อยๆ จน เอฟ ซี เขาก็ลุ้นก็เชียร์กันค่ะ ชาวด้อมก็เรียกแอนน่านะคะว่าคุณครูแล้วก็ให้หนุ่มแน็กเนี่ยเป็นหัวหน้าห้อง ซึ่งแอนน่าก็เผยค่ะว่าช่วงนี้ไลฟ์ TikTok เลยได้เจอกับพี่แน็กเขาก็มาแนะนำเหมือนเป็นที่ปรึกษาทางด้านของ TikTok ถามว่ารู้จักกันมาก่อนไหม ก็รู้จักกันในไลฟ์เนี่ยแหละ เพราะพี่แน็กเขาเข้ามาดูไลฟ์มาแนะนำทุกครั้งเลย ตอนแรกเห็นชื่อนะคะ ก็ยังงงอยู่ว่าใช่พี่แน็กตัวจริงไหม แต่พอกดเข้าไปดูเลยเห็นก็เลยได้ทักทายกันแอนนาก็ยังได้พูดถึงการที่แฟนๆนะคะ เรียกตัวเองว่าคุณครู แล้วก็เรียกแน็กว่าหัวหน้าห้อง เป็นอะไรที่น่ารักมากเลยค่ะ คนที่เขาเข้ามาคุยกับแอนนาก็เหมือนเป็นการสมมุติกันว่าเป็นนักเรียนแอนนาเป็นคุณครูแล้วทุกคนก็ตั้งให้พี่แน็กเนี่ยเป็นหัวหน้าห้อง ถามว่าเขาจีบเราไหม จริงๆนะคะพี่แน็กเขาน่ารักแบบนี้กับทุกคนเลย ทักทุกคนแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นพี่ชายที่น่ารักค่ะ แล้วพอจบไลฟ์นะคะ ถามว่ามีคุยกันหลังบ้านหรือเปล่า พี่แน็กเขาก็ทักมาบอก เรื่องวิธีการใส่สติกเกอร์ แล้วก็สอนวิธีการปักหมุดอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนเรื่องที่แฟนๆเชียร์กันนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ก็มีอ่านคอมเมนต์บ้าง แต่ว่าแอนนาเองก็ยังไม่รีบ ไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่ได้อะไรค่ะ ยืนยันคำเดิมว่าพี่เขาเป็นพี่ที่น่ารักอย่างนี้นี่แหละ แล้วถ้าพูดถึงสเปคหนุ่มที่จะเข้ามานะคะแอนนาบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้มีสเปคอะไรเลยค่ะ ถ้าเป็นคนที่ขยันให้เกียรติเรา แล้วก็เป็นคนน่ารักกับเราแค่นี้ก็โอเคแล้ว ใครจะจีบเนี่ยจริงๆก็ต้องผ่านคุณแม่แล้วก็ผ่านผู้จัดการก่อนนะคะ แล้วสำหรับโมเมนต์ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะ คนเห็นว่าไปเล่นด้วยกันเนี่ยสาวแอนนาเขาก็บอกเลยนะคะว่าเขามีการจัดงานกันก็เลยได้มีโอกาสแวะไปกับทีมงานทุกคน เจอพี่แน็กตัวจริงเนี่ยถามว่าเขาดูแลดีไหมแอนนาก็บอกว่าพี่แน็กดูแลดีค่ะ จริงๆเขาดูแลดีทุกคนอยู่แล้ว วันนั้นได้คุยกันน้อยมากๆ เพราะว่าหนูเต้นอย่างเดียวไม่วางไมค์เลย เลยไม่มีโอกาสได้คุยกับพี่เขาแบบจริงจัง เรื่องที่มีคนจับตามองความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะแอนนาบอกว่าไม่กดดันเลยค่ะไม่ได้ระแวงหรือว่ากังวลอะไรเลย วันสงกรานต์ก็อย่างที่บอกว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปคุยกับใคร เพราะหนูเนี่ยยืนเต้นอย่างเดียวเหมือนเก็บกดมักม่วนจ้า อันนี้นะคะก็เป็นบทสัมภาษณ์ค่ะจากสาวแอนน่าถึงเรื่องราวนะคะที่มีหลายๆคนจับตามองความสัมพันธ์ของเจ้าตัวกับหนุ่มแน็กชาลีนั่นเองค่ะสำหรับเรือจิ้นนะคะเดี๋ยวก็จิ้นกันต่อเรื่อยๆค่ะตราบใดที่ทั้งคู่นะคะยังไม่มีหวานใจตัวจริงในเรื่องของความสัมพันธ์จะมีโอกาสมีลุ้นพัฒนาไปมากกว่าพี่น้องกันไหมอันนี้ก็ต้องรอเวลานะคะและก็ปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ